วันนี้มีคิวอย่างดิกิกดิกิกดิกิกหมุนตรุนตรุนไปล้อหัวล้อสวนแม่ยีนงก็แม่ยายหมาพระมารดารับสั่งว่าให้ไปเก็บยอดบักขามอ่อนที่สวนแม่ยีนงมาให้เราหน่อย รับทราบไปคืออุ้ยบางยอดบักขามอ่อนแม่ยีนงเนี่ยมีแต่ยอดอ่อนๆแม่ยีนงตัดแต่งเป็นอุ้มเห็ดอุ่มปุ่มดีดีเหมาะแก่การลอยเก็บฝนก็ตกหำยอดก็ปงใหม่แตกออกเป็นสีอัวลัวแม่ยายหมานพระมารดาแล้วจะไปใส่ต้มป่าไปจะสมแขวดีคักเก็บยอดมะขามอ่อนเสร็จแล้วก็จะแงกซ้ายแงกขวาสิงตาน้อยซ่องดูหมากสีดาแม่ยีนงเผื่อมีติดไม้ติดมือจักหน่วยสองหน่วยแต่วันนี้หากินไม่ค่อยมานเท่าไหร่ไม่ตัวหน่วยเน่าก็เลยอดซัวเออชีฟักซีนปลาไปชียิ้มเปยเปยไปมื่อนี้จะเป็นพ่อใจอีหยังหัวเตอหัวเตือนอารมณ์ดีค่ะสำหรับคนที่ถามเข้ามาแว่อยากเห็นรอยยิ้มแม่ยายหมานกันนี่เดียย้ายแล้วยิ้มให้เบิ้งแล้ว วันนี้แม่ยายหมานจะรับปลาตะเพียนทองกับต้มส้มปลาให้ลูกสาวซัวไปทำกันเลยแม่ยายหมานแล้วก็สิเราเอาซีนปลาตะเพียนทองแล้วไปสับปกปกมาลบปกไปให้มันมุนอุยปุยส่วนปีกไก่ทอดนานจะทอดให้ทายาเชิญซัวมีปลาตะเพียนทอดกรอบด้วยนะยายแห้มเหลืองอุยหุยไปแต่แซ่บอาเจิญจวบค่ะองค์สายน้อยปีไก่ทอดพร้อมเสิร์ฟแล้วส่วนทางในครัวแม่ยายหมานก็กำลังล้วนซีนปลาตะเพียนทองอยู่หยอดน้ำเปล่าใส่ลงไปจากสีอเจาะหนึ่งขัวบึบบับบึบบับมาเลยปึ๊บปับมาละปะแปะมาลงปงเปงปงเรงปงเรงปีนไปปีนมาจนมันสุกและเบิ้งซีนปลาสดๆแขนอันตันเป็นสีโอลัวดีดีทำไปที่ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไปจากขอนหม้อหนึ่งหยอดเกียร์คุณมาเอาสมอลงไปจากน้อยหนึ่งสาดผงชูลงไปน้ำเนาะค่ะเนาะบีบจวกน้ำปลาลงไปเพิ่มความเอ็มจากจวกสองจวกความเบิบข้าวหงสิไข่ใบมะกรูดกระหักเมซี่ลงไปเพิ่มความหอมยุ้มหยอดใบมะขามอ่อนลงไปเพิ่มความสมแควไม่ยี่มานก็จะต้มส้มหัวกะก้างปลาไว้ก่อนแล้วถึงจะไปคนลาพอหมอฝนมาลุบูบับแล้วก็ใส่หัวกับก้างปลาตะเพียนทองที่เราเอาซีนออกแล้วลงไปปลาตะเพียนทองมีไข่พร้อมต้มสมสดน้ำโกโก้ก็จะมีแห้งยาวยิวปิดฝาหม้อที่ไม่ได้ล้างทีมไว้ให้มันฝนบูบับบูบับมาลุบูบับอย่าไปค้นเดี๋ยวมันสิคาวในระหว่างรอแม่ยี่หมานก็จะมาปรุงลาบปลาตะเพียนทองสาดผงชูลงไปจากอจอหนึ่งหุ้ยแม่ยี่หมานใส่ผงชูแล้วจะมันขัดหูขัดตารู้สึกว่าอุ่นใจใส่ข้าวขวดลงไปน้ำจากบวงหนึ่งเพิ่มความหอมสาดบะพริกป่นลงไปน้ำอีกบวงหนึ่งเพิ่มความซีซาสวดซาดบีบจวกน้ำปลาลงไปเพิ่มความเอ็มจากจวกสองจวกสามจวกใส่มะยบัวมีซีใบมะกรูดกับหัวสิงไข่ซอยไปตอนหน่อยๆเอาเจาะแอแจตะปอแต่แปะลงไปบีบจวกน้ำนรุนาวลงไปเพิ่มความส้มแควจากหน่วยหนึ่งคนปงเรงปงเลงมาลงปงเปงมาปึบปับมาละปะแปะปีนไปปีนไม้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันอาซีเมื่อบัดที่นี่ย้ายไปเจอไหนย้ายมื่อนี่เทคเดียวผ่านมานี่ย้ายไม่ยี่หมานบอกว่ามันยังไม่ซีซาซัวซาดพอให้ซาดบ่พี่ป่นลงไปอีกจะเคิงบวงอาผงชูบ่มีคิวทำการแสดงอีกบ่ย้ายก็ไปใส่ลงไปอีกจะเคิงบวงแน่คนปะแปะปะแปะมาละปะแปะส่วนบึบส่วนบึบปีนบับปีนบับให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันก็เป็นบาสสินพิธีเสร็จแล้วจ้าลาปลาตะเพียนแยกมาฝั่งนี้ต้มส้มซากปลาตะเพียนก็สุกพอดีไม่ยี่หมานชิมดูแล้วบอกว่ามันยังจางโจโลอยู่ก็เลยจะบีบจวกน้ำปลาลงไปเพิ่มความเอ็มใส่บกพริกป่นลงไปน้ำเพิ่มความเผ็ดซีซาสวดซาดบุบบับบุบบับบุบบับมาเลยบุบบับอุ้ยนั่นเห็นบ่วานแล้วไม่ยี่หมานต้องเติมผงชูลงไปน้ำปิดท้ายด้วยบีบจวกน้ำนอรุนาวลงไปเพิ่มความหอมบีบจวกลงไปแล้วก็โยนเปียกถิ่มเข้าไปในปลากล้วยพุนใส่มะยีซีซอยกับใบมะกรูดสีลงไปเพิ่มความหอมแต่ซะนางทวนทวนสีเมืองแสบโน้ตไปที่พอใจแล้วก็เป็นบาโอเช่ไม่ยี่หมา เสร็จแล้วจ้าต้มส้มซากปลาตะเพียนทองจะมันเป็นตะโซดตักตอนกับสาน้ำซิดใบไว้ใส่ถ้วยมันหงปังปังพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าเบรกฟาสต์เช้านี้ลาบปลาตะเพียนกับต้มส้มซากปลาตะเพียนแล้วก็มีปีกไก่ทอดกับปลาตะเพียนทองทอดกรอบด้วยแอมกับผักต่างๆและต่างๆนานาชนิดและแม่ยี่หมานจำเบะจำเบะโมมหรือลงไปคำโป่มขนาดนี้จะรอให้แม่ยี่หมานสวบเกี้ยงตับเป็ดเออเติร์ดก่อนเหรอไปกินกันเลยเชิญสวบอาซดน้ำต้มสมกูกกลองคอลงไปเป็นจังไดแม่มันของคอดีบ่แม่แม่ยี่หมานสดเอาสดเอาขนาดนี้ไม่บอกจะรู้ว่ามันโสแซบโซนัวขนาดไหนธรรมทานก็อย่างลุกจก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 มานั่งจอลงพนหัวกับมาตานาช่วงนี้ฝนตกน้ำห้องไหนาปังปังก็จะเป็นฤดูกาลหว่านปุ๋ยเนาะค่ะเนาะวันนี้ก็หากินมานเหมือนเดิมนั่นแหละยายบอกเลยวันนี้กินเฮียนนี่บ่เคยมีตำก็สองอย่างแม่ยี่หมานจัดให้ไม่เคยทำให้ผิดหวังลาบปลาตะเพียนทองก็จะเป็นโซเลโซอย่างกินหลายๆคนมีอย่างก็กินแสบกินนัวมันได้หลายยายสดน้ำต้มสมลองคอลงไปบัดนี้โอ้มันคล่องคออย่างแรงมีแหงยาวๆสวบคาวแล้วก็ต้องสวบหวานไม่อย่างน้อยก็กำลังปอกทุเรียนให้สวบกัดกรอบลงไปกรอบนอกนุ่มในทุเรียนภูเขาไฟเมืองศรีสะเกษรสชาติหวานมันหอมเตซานังถวนถวนหุ้ยผู้น่ะน้อยสองตามมาติดติด